ขึ้นอยู่ ก็จะมีล้มบ้าง อันนี้ก็ฟักทองปลูก หลายต้นอยู่ ปลูกข้าวโพดอะไร คำถาม คำตอบก็คือ ข้าวโพดเหนียว แมงมันกินนะนี่ ทิ้งช่วง10 กว่าวัน นี้เมื่อวานฝนตกเมื่อคืนนี้ เขาก็เลยขึ้น ได้1 เดือนพอดี 1 เดือนวันนี้ งบประมาณของเขาก็20 บาท 1 ถุง <laughs> คอยดูว่ามันจะไปทิศทางใด หญ้าเยอะเพราะว่าจอมปลวก ก็จะมีความสวย เขาจะล้ม ก็เลย ช่วยเขาหน่อยหนึ่ง มันจะได้กินไหมล่ะ เพื่อนๆเคยปลูกไหม นี่แมงเยอะเลย แมงกินเยอะ เนี่ย แมงก็จะกินเยอะ ก็ถือว่าสวยนะ ถ้าฝนตกทุกวันนี่ ก็น่าจะดี ข้าวเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียว ฟักทองเราก็ปลูก หลายต้นอยู่ แต่ไม่ขึ้นนะ ขึ้นอยู่ นี่ ฟักทองช่วยเขาหน่อยสิ มือข้างหนึ่งก็จับ โทรศัพท์ มือข้างหนึ่งก็จะจับจอบ ฟักทองว่าปลูกเอาไว้กินยอดมัน กี่ต้น ปลูก 3-4 ต้นอุ้ยหญ้าสวยอุ้ย นี่ฟักทอง ได้3 ต้น 4 ต้นก็พอแล้วแค่นั้นก็กิน เพื่อความอยู่รอด แค่นั้น คอยดูว่ามันจะไปทิศทางใด ข้าวโพดเหนียวกับฟักทองของเรา แต่ต้นนี้น่าจะสวย ฟักทอง ล้มเขาล้ม ปีหน้าก็จะ จัดการเลย ให้มันเตียนให้หมดปรับสภาพอีก ข้าวปีนี้ก็ รู้สึกสวยนะนี่ ปีนี้ ดูแล้วรู้สึกว่าน่าจะดีกว่าปีที่แล้ว แต่ไม่รู้มันจะไปทิ้งช่วง เดือนกรกฎาหรือเปล่า ปลายเดือนกรกฎานี่ชอบทิ้งช่วง กรกฎาสิงหา ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้พาเพื่อนๆมาดู ข้าวโพดข้าวเหนียว มูลค่า20 บาท เขมรสุรินทร์เขาเรียกว่าอำไพปรามโอมไพดม อำไพบาท มูลค่าเขา ซื้อพันธุ์เขาปลูกแค่นี้ ต้องติดตามดูว่ามันจะไปทิศทางใดนะจ๊ะ